เดี๋ยววันนี้นะครับมีโอกาสนะครับจะมาขัดรอยแบบนี้ให้ดูนะครับ ก็คือรอยถอยเบียดรอยเฉี่ยวนะครับ ใครที่ไปโดนแบบนี้มาครับนี่ครับมีโอกาสครับแนะนำผลิตภัณฑ์หนึ่งตัวไมนอสนะครับตัวขายดีมากครับเต็นท์รถมือ2ทั่วประเทศนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งไปเยอะมาก เอาไว้ไปขัดพวกนี้ครับเอาไว้เก็บงานพวกนี้สีที่ไม่หลุดไม่แตกไม่ร่อนออกไปนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เอาอยู่เลยครับไมนอสเดี๋ยวเวลาการใช้งานก็ง่ายๆนะครับ ลูกค้า นี่ครับผมเดี๋ยววันนี้มาขัดนะครับนี่ครับอันนี้ตัวนี้เป็นเบนซ์นะครับ ลูกค้าเอาไปถอยเบียดครับนี่ครับเราขัดให้ดูครับเห็นไหมครับตัวนี้ไม่ออกนะครับนี่ครับ ล้างน้ำยังไงก็ไม่ออกแชมพูยังไงก็ไม่ออกนะครับ ขออย่างเดียวนะลูกค้าครับสีไม่หลุดไม่ร่อนนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เอาอยู่ครับไมนอสใช้งานก็ง่ายๆนะครับ ลูกค้าสั่งซื้อไปนะครับ บีบน้ำยาออกมาแบบนี้ครับ แล้วจะบอกอย่างหนึ่งครับขออนุญาตแนะนำนะครับรถที่เคลือบแก้วเคลือบคริสตัลมานะครับสามารถใช้ได้หมด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยครับลูกค้าประจำจะชอบตรงที่ว่าสั่งซื้อไปขวดหนึ่งเนี่ยมันใช้ได้กับรถทุกสีนี่ครับง่ายๆครับป้ายแค่นี้ครับแล้วก็ขัดนะครับกดครับผม นี่ครับกดครับ นี่ครับไม่กัดสีนะครับรถใหม่ป้ายแดงเพิ่งออกมาได้2-3 วันแล้วเอาไปเบียดไปเฉี่ยวมาลูกค้าสั่งซื้อครับไม่กัดสีครับนี่ครับไม่ทำลายหน้าแลกเกอร์ครับนี่คือข้อดีเลยครับนี่ครับผมกดแบบนี้ครับใช้ได้รถทุกสีนะครับสีอ่อนสีเข้มใช้ได้หมดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับเพิ่มเติมนะครับ ลูกค้าใครที่ใช้มอไซค์นะครับแล้วมีรอยเบียดรอยเฉี่ยวแบบนี้มาดูครับเห็นไหมครับเงานะครับเห็นไหมครับนี่ครับเงาวับเลยเห็นไหมครับนี่ครับไม่ได้ขัดรอยอย่างเดียวครับนี่คือข้อดีของเขาเลยครับ ลูกค้าสั่งซื้อไปนะที่เป็นรอยแบบนี้นะครับอันดับแรกนะครับประหยัดค่าใช้จ่าย2นะครับไม่ต้องเอารถเข้าศูนย์นะครับไม่ต้องเสียประวัตินะครับ นี่ครับ ป้ายแล้วถูแบบนี้ครับขออย่างเดียวครับสีไม่หลุดไม่ร่อนนะครับสั่งซื้อไปเลยไม่ผิดหวังลูกค้าประจำเยอะครับการันตีได้เลยตัวนี้ครับใครที่เน้นคุณภาพผมแนะนำได้เลย นี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับ เงาแบบนี้เลยครับเห็นไหมครับเงาใสแบบนี้ครับล้างน้ำรอยก็ไม่กลับมานะครับนี่ครับนี่ล้างน้ำให้ดูเลยเห็นไหมครับ นี่ครับเงาแบบนี้เลยแนะนำครับผลิตภัณฑ์ครับไมนอสนะครับนี่ครับผม1ขวดครับจัดโปรโมชั่นนะครับสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับจาก 1,990 บาทเหลือเพียง 490 บาทนะครับแล้วก็มีไซส์เล็กนะครับเหลือเพียง 390 บาทยังไม่พอใครที่สั่งซื้อตอนนี้นะครับ มีผ้าแถมให้อีก1ผืนนะครับเก็บเงินปลายทางตัวน้ำยานะครับเก็บได้4ปี5ปีครับลูกค้ามีรถหลายคันสั่งซื้อได้เลยไม่ผิดหวังจริงครับนี่ครับผมแนะนำครับผลิตภัณฑ์ครับไม่ผิดหวังครับไมนอสครับวันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับลูกค้าที่สละเวลารับชมครับนี่ครับไปเบียดไปเฉี่ยวมาสั่งซื้อได้ครับโอเคครับ